โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ เอ็นดีพีพี สายท็อปจักรวาลอีกแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานเราไปยิงโปรนะครับผมซึ่งโปรเนี่ยมาแซง top เราแล้วเราเนี่ยสุ่มไปเจอโปรแล้วก็ไปยิงโปรครับไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอโปรหรือเปล่านะแต่ว่าวันนี้เราก็จะเอาสไนไปยิงเหมือนเดิมซึ่งเจอโปรเราก็ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วเพราะเราเป็นสไนจักรวาลใช่ไหมทุกคนก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยว่าพี่เนี่ยตึงไหมนะครับผมจากคลิปที่แล้วเนาะวันนี้นะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต้มเราเนี่ยยังตามไอ้อรุณีอยู่เนี่ยที่มันเล่นโปรเนี่ยเราต้องเรียกมันว่าไอ้เลยนะเพราะมันแบบมันเร็วมากมันเล่นโปรนะครับผม แล้วมันมาแซง top หนึ่งพี่593ดาวพี่เนี่ยไม่เจอมาสักรอบเลยพี่อยากจะกดดักมันมากแต่กดไม่เจอนะครับผมพี่จะแบนมันออกนะเพราะมันเล่นโปรนะการดูวิธีการเล่นโปรเนี่ยดูยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาสอนเหมือนกันว่าเราเนี่ยมาดูวิธีคนเล่นโปรยังไงนะอย่างแรกเลยดูที่เลเวลก่อนเลเวลเนี่ยจะไม่เกิน70แน่นอน 1,000,000% เพราะว่ารหัสเก่ามันโดนแบนเพราะว่ามันเล่นโปรนะครับผมอันนี้เราสันนิษฐานไว้ก่อนแค่อย่างแรกเนี่ยเรายังฟันธงไม่ได้นะครับอย่างที่2เราดู Booyah มันอ้าวมันไม่โชว์ Booyah เว้ยเนี่ยมันโชว์ Booyah ชนะต่อเนื่อง11เนี่ย สงสัยไว้ก่อนเพราะว่ามันไม่ได้ดาวน้อยๆดาวมัน590ดาวยังไงมันเจอคนเก่งอยู่แล้วแล้วมันเล่นในคอมด้วยซึ่ง rank Grand เนี่ยหลายๆตี้เนี่ยเขาตึงกันมากแบบโคตรโหดโคตรตึงใครที่ดู rank 4v4 เนี่ยก็จะเข้าใจว่ามันตึงมากวิธีดูโปรเนี่ยบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยโปร 1,000,000% นะครับผมซึ่งดูเวลมันน้อยไลท์น้อยแล้วก็ นี่ดูเลยที่วิธี ดูที่มันเล่นนะทุกคนมาดูที่มันเล่นกัน อ่ะแล้วเรามาดูที่มันเล่น โหมด 44 จัดอันดับนะครับผมอัตราชนะ 89% เล่นไป500ดาวเล่น605เกมชนะ541เกมอ่ะดูมันเล่นนะดูมันเล่น kill death 6โอ้โหหนึ่งตานี่บอกเลยอย่างน้อยเนี่ยมาดูอัตรายิงหัวอัตรายิงหัว54นะทุกคนอันนี้ก็คือโปรที่มันเล่นเป็นนิดนึงไม่ใช่เล่นเป็นหรอกมันเล่นกากนั่นแหละมันก็เลยอยู่แค่นี้วันนี้พี่จะมาแซงมัน เอ็นดีพีพี เดี๋ยวมาดูสกอร์ เอ็นดีพีพี กันบ้างนะครับผมแบบนี้ไม่โปรนะครับผมเพราะว่าทำคลิปให้ดูตลอดเปิดจอให้เล่นให้ดูตลอดแล้วแพ้ชนะแพ้ชนะอยู่นี้ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูภาพรวมกันเลยในโหมด rank ของเรา เล่นไป kill death 2.86 เล่น800ชนะ500อ่ะเห็นปะ สังหารไป3440นะครับผมอัตรายิงหัว 25% อัตราชนะ65เนี่ยถือว่าเป็นคนธรรมดาเล่นเนาะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ 3,990 นะครับผม เอ้ย 39,902 นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะแซงมันแหละวันนี้ไม่รู้ว่าจะแซงได้เปล่าเพราะว่าถ้ามันยังเล่นอยู่นะมันเราแซงมันไม่ได้แน่นอนเพราะว่าแต้มมันจะบวกรัวๆเพราะโปรเนี่ยมันจะชอบใช้สไนล็อกในการเล่นแล้วแต้มมันจะบวกรัวๆเลยแบบ 42,000 41,000 43,000 อย่างเงี้ยบวกเรื่อยๆแล้วเราสู้มันยากนะเพราะมันเล่นโปรนะหนึ่งเกมเนี่ยมันกดสไนมันกดยิงเฉยๆก็ได้แต่พี่ต้องเล็งเพราะว่าพี่ไม่ได้โปรแต่มันน่ะเล่นโปรมันไม่ต้องกดเล็งด้วยซ้ำมันแค่กดยิงกดยิงหนึ่งเกมเนี่ยมันชนะปุ๊บแต้มมันบวกแต้มมันบวกแต้มมันบวกมันแซงพี่ได้แบบชิวๆแต่พี่เนี่ยต้องไปสู้กับ rank Grand ตึงๆเนี่ยซึ่งพี่แซงมันยากมากแต่ว่าพี่จะพยายามทำให้น้องๆเพราะว่าวันนี้ 2,000 แต้มเนี่ยเราก็ดันยากอยู่พอสมควร ซึ่งถ้ามันดันต่อเราเนี่ยบอกเลยว่าพี่เนี่ยวันนี้พี่จะดันถึงตี 2เลยน้องๆอาจจะไม่เห็นคลิปน้องๆอาจจะไม่เห็นคลิปอีกทีวันจันทร์เพราะว่าพี่เนี่ยต้องการที่จะชนะมันนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับและเดี๋ยววันนี้เราจะมาแซงโปรไปด้วยกันครับผมโหโคตรขยันไม่ได้ขยันหรอกเว้ยแซงโปรเว้ยพยายามจะเอา top 1ให้น้องๆดูไงเพราะว่าอาทิตย์นี้เราต้องการเป็น top 1ของเชียงใหม่ ฝากทุกคนให้กำลังใจพี่ด้วยแล้วกันนะด้วยการกดไลค์นะครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนนี้เนี่ยเราอยู่ top 451ป่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นละเพื่อจะไม่ให้การเสียเวลาทุกคนวันนี้เราก็สอนมาเยอะแล้วทุกคนอยากรู้อะไรก็สามารถถามเข้ามาได้เดี๋ยวไปดูกันว่าวันที่1เนี่ยเราจะอยู่ top ไหนนะครับผมซึ่งตอนนี้ top 100อยู่ที่704ดาวแล้วซึ่งมันเยอะมากๆนะครับสำหรับเราตอนนี้เราอยู่แค่451ดาวนี่มันน้อย ก็เดี๋ยวจะดันไปเรื่อยแล้วกัน เหลือเวลาประมาณ10วันเนาะ let's go why
โอ้ลูกน้องใหม่พัด โคตรเจ็บตัวเนี้ย
โอ้ยโดนสไนแม่งเลย
เอา
บ้านอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมมันแรงยังวะ โอ้โห
อะไรของมันวะ ยังไม่ได้ยิงเลยนะ
ได้
ไป
แอบอยู่ในมุม
โอ้ยสนามมันสับไว้ยังวะ
โอ้โหมันก็วิ่งออกไปให้พี่โน่ยิงเนาะ ไอ้หน่อยรอด
หน่อยรอด
ตัวนึง บ้านเก่าอ่ะ
พยายามจะตบ
บ้านฐานมันอ่ะ
มีตัวหลุดตัวหนึ่งอ่ะ
บนตัวหนึ่ง
โอ้ข้างบน2ตัวเลยบนซ้ายอ่ะ
ดาวหนึ่ง
บนซ้ายเหลือตัวหนึ่งนะ หมด ไม่บอก กดเดี๋ยวก็รู้เอง
บ้านใหญ่โดน
ชุดนารูโตะเจ็บนะ ดาวหนึ่ง
ไม่รู้
ไล่หมดเลยเหรอเนี่ย
ได้อยู่บน
นึกว่าอยู่ข้างนอก
ไว้ ตัว
โอ้โห
ตรงนี้สามตัวเลย
เจ็บสองเลยนั่นแหละเจ็บสองเลย
ล้นดาวกันอ่ะ
โอ้
เพราะว่าน้องนี่มันไม่ได้ไงผัดอยู่แล้ว
แอคเลยแอค
โอ้ไม่ตายไปยื้อจิตจัดอะพี่โน่
ดาวหนึ่ง
ดาวสอง
สวย
หน้าพี่ตัวเดียว
เออเนี่ยชาร์จก็จบแล้วนะ
กว่าจะมาไม่
โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว168นะ ไป ผมขอแอคหน่อยครับพี่เป็นชาติแล้วผมยิงพี่ไม่ได้เลยขอแอคสักเกมเถอะ
ไปตัวนึง บนฐานตัวนึง
เองจะมาเล่นสไนเองไม่ได้เหลี่ยมมันหรอก เจ็บ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เอ้าไม่ตาย
ฮีลให้หน่อยครับ
เจ็บนะ
มือถือ
ตัวร้อย
นี่ไงไอ้ผี
โอ้ ข้างเจ็บทุกตัวนะ First blood. จะซ้ำกูใหญ่เลยเต้หมดจัด
สวย
กลัวกูซ้ำศพกูรีบซ้ำกูออกเลย
หา300ไม่ตาย
Double kill. Double kill.
อยู่ตรงนี้ด้วย มือใครก็ไม่รู้
อ้าวอันนี้วิ่งตรงๆมาเลย Double kill.
ทำไมมันไม่ออกมา
นี่ตัว170อ่ะ
Double kill.
สี่
Triple kill.
เก็บสี่เก็บสี่
เฮ้ย
คือเป็นดู ในห้อง
<laughs> สไนครอบหมู สวยลงแล้ว
เอา
ไม่ดาว ดาวหนึ่งดาวสองป่ะเอาเห็นแล้ว
ไปตรงนั้น
มันไม่มีนี่หว่า
ใต้คอนเทนสองตัวเลย นั่นแหละตรงนั้นแหละสองตัว First blood. Double kill.
มันเทฝั่งนู้นแหละ
Double kill.
อ้าว เอาโดนใครรัดมั้ง
Triple kill.
มันไม่วิ่งเลยอ่ะขวา เข้ากลางมาเลย170นะไอช้างหน้าพี่อะ
Double kill.
ดาวหนึ่ง ดาว เอ้านึกว่าพี่โน่อยู่นี่ ไม่ใช่เหรอเนี่ย
โอ้มันยิงหัวได้ Double kill.
แพ้ก็ไม่เสียดาว
แพ้ไม่เสียดาวแต่ไม่อยากแพ้ไงอยากได้ดาว
ขอไอซ์วอลหน่อย
สวย
Triple kill. จบแล้ว
สวย
กดแล้ว
ขวาข้างกูดังเนี่ย เจ็บมาก
ไม่เห็นตายเลยว่าโดนไป15เจ็บมาก
ก็
Double kill.
ฮัลโหลสวัสดีครับอันนี้พี่เบอร์หนึ่งใช่ตัวจริงไหมครับ
เพื่อนเขาถามมาเบอร์หนึ่งใช่สไนจักรยานไหมนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ผมก๊อปชื่อมันเฉยครับ
อืม
มันเล่นกาก ใน
อืม
กดติดตามทำไมไม่ได้เล่น
จักรวาลอะไร จักรยานชัดๆ ยังเล่นในทอม
ลืมพี่
ผมหน้า
โอ้ยโดนเฉย ซ้ายเอ้ยหลังพี่มันมีนะ ขวาพี่อ้นหลังพี่ใหญ่พี่อ้นหลังพี่อ้นหลัง โอ้ย
ถ้าพี่ไม่ใช่ตัวจริงพี่ขอสไนมาหน่อยได้ไหมครับ
ผมโดนอะไรอยู่พี่ โกดัง
มันพูดว่าอะไรพี่อ้นฟังเลย
ขอสไนมาเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ครับ
ไม่รู้ว่า
ขอสไนมาบอกขอสไนมา
ขอของหน่อยคุณนะ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ตัวเม็ดเลยอ่ะ
First.
เจ็บแล้วบนอ่ะเจ็บหมดเลย ยิงไม่โดนหัวเลยวะ เฮ้ย
เฮ้ย เอาดี
Double kill.
พี่อ้นหลังมาน่ะซ้ายอ่ะพี่อ้นซ้ายมี ผมไม่ได้ดันเว้ยมันดันผม ตรงเพื่อนอ่ะพี่อ้น ขวา สวย เข้าแอร์ไปเลยหน่อยพี่อ้น มาตามนะ
First.
ไม่อยู่นี่พี่อ้น เห็นไหม เจ็บแล้วไม่เดิน
Triple kill.
ซ้ายอ่ะ
เห็นละ
พบศัตรูแล้ว
มันมีเจ็บนะ เจ็บจัดอะไม่มีใครเข้าเลยหรือไงวะไอ้เบอร์สองมันทำอะไรของมันวะ มันก็เห็นแต่ผมโดนยิงไม่มาสักทีวะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ย
Triple
ยิงทะลุออกมาเลย แค่นั้นแหละสไนจักรวาลตัวปลอม น้องๆคิดว่าเป็นตัวปลอมหรือเปล่าครับถ้าน้องๆเจอแบบนี้แล้วพี่พูดแบบนั้นน้องๆคิดว่าพี่จะเป็นตัวปลอมอยู่ไหม
ตามไป
ตูบ
พี่ตาเลน มีหัวเลย นี่เข้าอีกแล้วโคตรเปล่านะ
เฮ้ยเข้าหลังให้อยู่
ดาว
Double kill.
มาดิ
Double kill.
โอ้ยมันซ้ำศพเลยนี่เพื่อนเรามันไปซ้ำศพมาทำไมวะ
เดี๋ยวไอ้นี่ damage ศูนย์นะเฮ้ย ไปซ้ำศพเขาอีก
ไม่ไอตัวยูบุไอคนบัดลุง
ไอ้คนผัดรุ่งไปซ้ำศพเขาทำไมอะ ฮะ ไปซ้ำศพทำไม
เออ
นี่มันคนโอ้โหย แรงไม่ไอ้ยี่หมดแล้วไม่ได้มาทำส่งมาทำไมนะฮะ ไอ้คนผัดรุ่งนี่
อะไรวะพี่
คนใต้เหมือนกันนะไปซ้ำศพทำไมอะฟังตรงข้ามอะ
เออ
นี่วันนี้ที่พี่บ่าวนี่วันนี้มานะคนใต้เหมือนกันนะฮะ
อะไร เพื่ออะไรเอาล่วงเลย
แต่ไปซ้ำศพเขาทำไม เอ้ไอ้บ่าวนี่
เปล่า ดูไม่
คนใต้เหมือนกันนะไปซ้ำศพเขานะ
เออ
ข้างพี่เอ้ยมองหมดข้างขอโทษขอโทษ
เออ
ไม่เป็นไรทางนั้นนะอย่าไปซ้ำศพเขานะคนใต้เหมือนกันฝั่งนู้นนะ
เออ
โอ้ย
โอ้
มันยิงแล้ว
อุ้ยเอาอีกแล้ว
มันซ้ำศพพี่พี่ไม่ได้ซ้ำศพมันนะ ซ้ำศพมันเลยเดี๋ยวพี่เอาจริงนะ มาซ้ำศพพี่เฉยเลย ไม่เป็นไรน้องพี่ครบอยู่ ชุบเบอร์หนึ่งได้ชุบเบอร์หนึ่งเดี๋ยวพี่ซ้ำศพมันนะ มังซ้ำศพพี่เหรอฮะ
เออ
ไอ้น้องบ่าวนี่ซ้ำศพ พี่ไม่ได้ซ้ำศพมันสักนิดเลย
ขอบคุณครับ
นี่วันนี้มันอย่างเงี้ยวันนี้มาซ้ำศพพี่ในน้องๆเจ้าวันนี้นะฮะมันซ้ำศพพี่นี่
เออ
คนใต้ต้องพูดเร็วหน่อยนะคนไทยอาจจะฟังไม่ทัน มันอยู่ไหนวะ โอ้ อยู่ซ้ายเม็ดเลยน้องออกมา มันอยู่ซ้ายเม็ดเลย
อืม
ซ้ายสี่ตัวเลยน้อง ไอ้น้องบ่าวนี่รอแป๊บนึงพี่กำลังไป บังอาจ คนใต้ไม่ได้ใจดำนะ
First blood.
อยู่ในนี้พี่บ่าวเอา น้อง ยิงมาน้อง สวยน้องเหลือสองตัวเอามันดิซ้ำศพมันด้วย พี่ยังไม่ได้ซ้ำมันสักนิดเลยมันมาซ้ำพี่ คนอื่นมีมันไม่ซ้ำมันมาซ้ำพี่นะ ไหวน้อง เหลือตัวเดียว อยู่ข้างหลังหรือเปล่า ดูให้ดีหลังเข้านี่ไงปาดหัวไป นั่นแหละโดดยิงไป ตามศพมันเลย มันนี่น้องแบบนั้นแหละ
อืม
มันเลย มายิงคนใต้ได้ไงคนใต้ป้ายเชียงใหม่
เออ มันอยู่ไหนอะ
โอ้ยผู้ชายด้วย ดาวแหกตัว
เชียงใหม่เขาไม่มีถังขยะสักถังเลย
ใช่
เก็บอะ
แล้วทำไมไม่มีวะพี่
หน้าพี่เนี่ย
Triple kill.
เขา ได้เขาก็มาเก็บให้
หน้าพี่สี่ตัว
มีตัวอะไรพี่หน้าผมตัวนึง
เอาสามแล้ว
First blood.
ฮ่าฮ่าอายุโอเคโดนระเบิด ตอนนี้อายุคงไม่โอเคแล้วสินะ
อืม
นี่ไง
โอ้ยยิงได้ไงวะ
โดนดิ
ผมเล่นในมือถือดีกว่าจบเกมไวๆไปเลย
วะ
ทำไมวะพี่
ภาพ
เปิดหอย พี่อยู่จังหวัดไหน
ตาหนึ่ง
หยอกเล่นบอกให้เรียกพี่
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายแล้วอ้น เจ็บนะวางอ่ะเออนั่นแหละ จะได้ไหนเหี้ย
Double kill. Double kill.
เบอร์3
ลองเลยเบอร์3ที่ขึ้นเบอร์1
ไม่เบอร์3ดู damage พี่
พี่อ้น เบอร์3ซื้อเลยขโมยคิวที่พี่อ้นยิงที่เล่นเสร็จเปิดเลขทีมนะพี่
300
รั่วเลย
ที่เขาโคเรตึง
เพื่อนสองตัวละ
เล่นด้วย
เพื่อนแม่งก็ เล่น เล่นคอมผมติดอย่างเดียวเลย เวลาตั้งไอ้วอร์ม
เป็นที่อะไรโคโน่ไม่ได้แน่วอลกูอะ
Double kill.
ได้ตั้งหนึ่งหัวใจ
จะเป็นให้ได้เลย
ทุกคนกดไลค์เร็ว
First blood.
พูดยิงแป๊บนึงนะ
Triple kill.
น้องกีตาร์ครับ
โอ้โหยิงไม่โดนเลยเว้ย
ผมไม่ได้กินเยอะแต่ผมไม่ได้อ้วนเหมือนคนอื่นเข้าใจผมไหม
ไอ้พัดหน้าพี่สองตัวสวย เฮ้ยมันนอน
โอ้โหหลังเข้า สวยดาวหนึ่งพี่โน่ ผู้หญิงตัวเดียวพี่โน่
Double kill.
พี่โน่
เฮ้ย
Triple kill.
พลิกแล้วหลบมาถึงนี่แล้วทำไมตายแอดมินมึงอธิบายกูเดี๋ยวนี้เลย
เอ้าไม่โชว์ตูด อะไรอ่ะ
อธิบายกูเดี๋ยวนี้เลย
Kill.
บักนี้ แอคเลย
ครบแล้ว
สองตัว
First blood.
มันอยู่ไหนวะ
ข้างใน
ชั้นสองเหรอ
ไอ้บอกพัด
ข้างในข้างใน
มันอะ
ดาว
เที่ยว
ไปตรงนั้น
ดาวหนึ่ง แล้วตัวเดียว
กิลกูดาวอยู่
ไก่ตัวเดียว
ไปตรงนั้น
พัด
มาพี่
มาเลย
มาเก้าพัด
Double kill.
โง่ยิงยาก ที่ร้องแหละ
พบศัตรูแล้ว
พัดเจ็บพัด
ดาวหนึ่ง
เฮ้ย
ดาวสอง
เฮ้ยบดเปล่า ที่ไปดอกกันนะแค่นี้ครับ
First blood.
มีรถบ้านครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นคนไทย
ที่กับ 4 หน่อยค่ะ
ไปดอกกัน หนึ่ง
190
สอง
190
ลวงกับมึง พร้อมกูจะนะ
ทำไมคนแลน้อย
Double kill.
สวย
อะไรเอาดิตี
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้นครับ
ว่าไงพี่
ไปเลย
โดนสองตัวเลย เออในโทรศัพท์มันก็ยิงหัวไม่ได้เหมือนกันนี่หว่า เออเนี่ยอันนั้นมันรีเฟกบอกเดี๋ยว ทำทรงแต่
โอ้ยโอ้โห
หนูกล้าไปโรงเรียนทุกวัน
แม็ ก7 ลงไงสวย
เหี้ย ตกใจ
ผมเล่นพี่เพราะเกมเลยครับ
ใครเล่นพี่บอเกมร้องเลย
ไม่ได้แบ่งไหมคะ
สวย
<laughs> รอบที่สอง
เอาดิ เอาดิ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หนูตามพี่มาคลิปพี่พูดได้
ระเบิดลูกนี้แหละ ระเบิดพลิกชะตาเก็บซี ตุ้ม เอ้าอยู่นี่
คนละฝั่ง
<laughs> เปลี่ยนเป็นลูกนี้แทน <laughs> ระเบิดพลิกชะตากรรมชีวิต
วะ
Double kill.
ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ปะเดี๋ยว ตักแก่
First blood.
เจ็บนะ150ที่เราวิ่งขวาผมวิ่งในเอา หน้าเรามีอีกตัวนึง180 150
Double kill.
เอ้าสองตัวซะด้วยไอ้ห่า
First blood.
อะไรของพวกเองวะ
Double kill. Double kill.
เกมแรกที่ได้เงิน 9,000 บาทไหมครับไม่ได้นะครับ ไปซื้อแล้วนี่หว่า
กิม
ซื้อแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สวย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
วางวง
First blood.
สวย เก็บสี่ อ้าวยังพูดไม่ทันนิดเดียวเองเก็บแล้ว งั้นกดเลยนะเล่นต่อนะกดนะ
โอ้ดิ
กดทัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กดเข้ามานะครับ
ค้นหาและทำลายเลย
101 ดาว 150
และทำลายเลย
เจ็บแล้ว ตัวเดียวซ้ายมือ
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
กี่ตัวพี่
อะไรของมันเนี่ย
นี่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  น่ะไม่มีแล้วด้วย
Double kill.
ลองโพสต์เราแบบว่าเจอใช่ครับ ไม่ขึ้นเท้า
ระเบิด เฮ้ย
First blood.
ดาวหนึ่ง
เอาดาวเขายิงกันดิ
เดี๋ยว
Double kill.
โอ้โหไป266แล้วทุกคนไม่ทันว่ะ โอเคก็ part นี้ก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวค่อยไปไล่แบนมาทีหลังเอาเดี๋ยวรอผมสุ่มเจอมันก่อน ตอนนี้โอ้โหดูมันไป602ดาวแล้วผมอยู่แค่ ตอนนี้ top 199นะครับผม470ดาวนะครับมันไป690 609ดาวแล้ว ก็นะครับผมมันตามโปรไม่ทันจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันมาเล่นแล้วแบบ แต้มมันขึ้นเร็วมากเพราะว่ามันชนะทุกเกมนะครับ ก็การเก็บแต้มสไนเนี่ยถ้ามันแพ้มันก็จะแบบ ไม่ชนะนะครับผม เดี๋ยวรอผมกดเจอมันหน่อยหรือว่าใครกดเจอมันก็อัดคลิปมาให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแบนมันเอง ไอ้ตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าอยู่ในทีเนี้ยถึงผมแบนมันยังไงอ่ะพรุ่งนี้ปุ๊บมันโดนแบนใช่ไหมมันก็จะตก top ไปเลยแล้วผมก็จะขึ้น top แทนมันนะถ้าใครเจอมันก็บอกด้วย ฝากอัดคลิปให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปที่ 41,968 นะครับเราก็ดันไม่ไหวนะครับ เจอกันครับ